สวัสดีครับ ป้องพาชิล หลังจากเมื่อวานได้ไป Motor Expo ที่ Impact Challenger มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปถ่ายคลิปไปยนต์โฉมตัวจริงของน้อง Geely EX2 มานะครับ ก็พอดีได้ คุยกับเซลล์แถวนั้น ถามเล่น ๆ ไปว่าถ้ามีที่ไหนมีรถ EX2 ที่พร้อมจะให้ test drive และให้ดูคันจริง ๆ คือสัมผัสจริง ๆ เลยว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำมาว่าให้มาที่ Geely นี่นะครับเขาชื่อเต็มว่า SWE Group ก็คือเป็น Geely มีนบุรีแหละ จริงๆ อยู่ถนนนิมิตรใหม่นะครับ มาจากทางนู้นก็ มาจากทางสุวินทวงศ์นะครับ ที่ไปชนกับทางรามคำแหงไม่ไกลบ้านผมนะครับ ก็นิดเดียวแต่ว่าเห็นแล้วเมื่อกี้มี EX2 สีขาวให้ test drive นะครับ ก็เลยไหนๆมาละว่าจะได้ชมคันจริงแล้วทดลองขับกันดูจริง ๆ สักนิดหนึ่งนะครับศูนย์เนี่ยเดิมจำได้ว่าผมขับผ่านไปมาบ่อยสมัยลูกสาวยังเล็ก ๆ นะครับ รับส่งเขาเนี่ยเป็นศูนย์ Honda เก่านะครับ แล้วก็สงสัยเจ้าของคงเอามา ก็คือเปลี่ยนเป็นโชว์รูมศูนย์ Geely แล้วนะครับ ก็ ลูกค้ามาแน่นเลยนะ ผมว่าชื่อเสียงก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะมีในโชว์รูมมีแต่ EX5 โชว์อยู่นะครับ แต่ว่า EX2 เนี่ยคันโชว์ยังไม่มี มีแต่คันที่พร้อม test drive เลยก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอะไรยังไงก็จะทดลองขับดูสักหน่อยไหนๆมาละนะครับว่างๆวันนี้เป็นวันที่ 10 จริงๆเป็นวันสุดท้ายของ Motor Expo ก็ ถือว่าไปดูใน Motor Expo มาแล้วเห็นแต่ข้างนอกคนเยอะแยะนั่งข้างในได้ดูแค่ ความสวยงามของน้องนะครับ แต่ว่าวันนี้จะลองสมรรถนะของน้องดูด้วยว่า ไอ้ที่บอกว่า คล้ายๆ MG4 เลยช่วงล่างเป็น Multi-Link นะครับ แล้วก็ขับหลังออโต้ไฟฟ้าอยู่ข้างหลังเนี่ย จะดีน้องๆ MG4 ไหมด้วยรถขนาดไซส์เล็ก แล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะมากๆนะครับ ราคาต่ำ400,000 หรือ 400,000 บวกลบเนี่ย เดี๋ยวไปลอง test drive กันนะครับ โอเคครับ ห้องรับรองลูกค้าข้างในนะครับของทั้ง สองศูนย์ service นี่ก็อยู่ข้างในนะครับ เห็นเขายังรับรถ Honda อยู่เลยนะครับ ก็ใหญ่โตน่าเชื่อถืออยู่นะครับเมื่อกี้เจอพี่ผู้หญิงที่มารับลูกค้าอยู่ข้างหน้าน่าจะเป็นเจ้าของนะครับ ก็เปลี่ยนจากศูนย์ Honda มาเป็นศูนย์ Geely นะครับ ก็ น่าจะเชื่อมั่นได้ว่าเขาน่าจะ ทำการบริการที่ดีได้นะครับ ทั้งเซลล์ทั้งขายแล้วก็ทั้ง service นะครับ ก็นี่ใหญ่เลยใหญ่โตอยู่ข้างหลังนะครับนี่พนักงานรับรถ service ก็ ดีอุ่นใจระดับหนึ่งนะครับ เห็นแล้วนะครับ คันที่จะได้ Test Drive แล้วก็ได้ชมจริงๆก็คือ เป็นรุ่น Pro อยู่แล้วนะ เป็นรุ่น Pro รุ่นรองรุ่นต่ำสุด 399990 นะครับ ที่ไปดูใน Motor Expo มาดีเลย เพราะจริงๆก็คิดว่าอยากจะให้ลูกสาวเนี่ยเป็นคันนี้ประมาณคันนี้ก็พอแล้วนะครับ เยี่ยมเลย เราต่อคิวนี้นะครับเนี่ย ลูกค้าก่อนหน้าออกไป Test Drive แล้ว คันที่จะ Test Drive นะครับ เป็นรุ่น Pro ซึ่งเห็นในงาน Motor Expo มาแล้ว สีขาว รุ่น Pro รุ่นรอง โอเค สีขาวเหมือนที่เห็นใน Motor Expo พร้อม <laughs> เอายางข้างนี้เปลี่ยน โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ มีน้อง ช่างน้อง <laughs> มาช่วยแนะนำหน่อย
ครับผม
โอเคครับ
ก็ โหมดขับขี่นะครับ ก็จะมีประมาณ3โหมดนะครับ ก็พวก แล้วก็จะมี regen พลังงานก็จะมี3 โหมดเหมือนกัน
ปกตินะ Regen โอเค
ใช่แล้วตัวนี้ก็จะมีปรับ
Regen ก็ปรับในจออย่างเดียวไม่มี
ไม่มีใช่ครับจะเป็นปรับผ่านหน้าจอทั้งหมดเลย
ตรงนี้นะโอเค โอเคนั่นสมมติครับ
เบรกก็จะมีนุ่มสบายสปอร์ตครับผม
อ๋อเบรกก็มีแบบนี้ด้วย
ใช่ แล้วก็มีเป็นกันลื่น
โอเค
แล้วก็ออโต้โฮให้ครับ
อ๋อ auto brake โหก็ต้องในนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ครับเราจะเซตผ่านจอนี้ทั้งหมดเลย
ต้องมีตรงนี้อ๋อโอเคพี่นึกว่ามีตรงนี้ อันนี้ไม่
แล้วก็ส่วนตัว Max ก็เขาจะมีเป็นระบบช่วยการขับขี่ให้จะมี ADAS ให้ ตัว Pro จะมีแค่ประมาณเซนเซอร์เตือนการชนประมาณนี้
เซนเซอร์เตือนชนมีนะเซนเซอร์เตือนชนข้างหลัง
ใช่ ใช่ครับ แต่ ตัว Pro จะ
เตือนชนด้านหน้าไม่มี
มีหมดเลยครับ
อ๋อด้านหน้ามีนะครับ
มีหมดเลย
แต่ว่า ADAS ตัดเลยที่จะเบรกไม่มีนะ
ใช่ครับไม่มี
โอเค ก็แค่นั้นเองซึ่งจริงๆ พี่ใช้กันอยู่พี่ปิดหมดอยู่ดี มันใช้ไม่ได้อยู่ดีก็ถึงคิดว่าไม่จำเป็นแล้วยิ่งถ้าจะให้ลูกเขาขับนะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องมีเลย
<laughs> ได้ครับ
นะครับโอเคได้ ก็มีอะไรอีกไหมครับที่
ส่วน ก็การขับขี่ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ใช่ขับขี่มีประมาณนี้แล้วส่วนพวกนี้ก็จะเป็น
ครับ ก็ปกติ
ฟังก์ชันปกติไม่มีอะไรใช่
นะครับ
แล้วก็พวกค่าแบตอะไรอย่างนี้เราก็สามารถเช็คประวัติ
ครับ
แล้วก็สามารถดูสถิติได้ว่าเราวิ่งเท่าไหร่ปกติเราใช้
โอเค ครับ
ระยะทางเท่าไหร่กินไฟไปประมาณเท่าไหร่ครับผม
นี่โดยเฉลี่ยที่คันนี้ test drive มา
ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมประมาณ
ใช่นี่จะเป็นโดยเฉลี่ยใช่ครับ
11.5 กิโลวัตต์เอาต่อร้อยอันนี้คือต่ำมากนะ
ใช่ ครับ
เรียกว่าใช้ได้นะ
<laughs> ใช่ครับผม
MG4 ยังกินกว่าเลย
อันนี้วิ่งมาแต่ทั้งวันแล้ว
นะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
โอเคครับได้ครับนี่
โอเคแล้วก็พวกนี้ก็จะมีเป็นโหมด camping ครับผม camping ก็จะมีการจ่ายพลังงานออกไปไฟ
Camping ก็
ภายนอกได้
อ๋อคือ V2L ที่นี่คือใช้เรียกว่าโหมด
ใช่
Camping คือ V2L โอเค
ใช่ครับผมใช่
อันนี้ได้กี่กิโลวัตต์นะครับที่จ่าย ทั่วไป
ทั่วไป
สามเขาจะ 3.3 นะอันนี้ได้ คือ 3,300 วัตต์นะอันนี้ได้
ประมาณนี้ประมาณ3ครับผมสาม
ก็ 3,000 กว่าพอๆกันครับ
พันวัตต์ใช่ ปกติทั่วไป
โอเค อืม
แล้วก็จะมีเป็นโหมดพักผ่อนอันนี้
หมดพักผ่อน
เขาอาจจะตั้งเวลา เขาจะมีแบบปรับแอร์จะอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็จะตัด
อ่า มาถึงตัดเอาเหรอเอาเหรอโอเคเอานี้ถ้าเขาจะนอนทั้งคืนนี่มันไม่ได้ใช่ไหมมัน
พลังงานตัดพลังงานใช่ ได้ครับได้ได้
ก็คือเขาไม่ต้องตั้งไอ้พวกนี้นะครับโอเคพี่นึกว่าจะตัดหมดโอเค
ใช่ครับผม นี่ก็จะเป็นโหมดเป็นเสียงสังเคราะห์ภายในรถให้
ได้ อืม เออจอใหญ่กำลังดีจอชัดอยู่ แต่ว่าอันนี้ไม่มี360องศาแต่มีกล้องถอยหลังนะ
ใช่ มีแค่ก้อนของไทยเราแต่เซ็นเซอร์มี360
นะครับ กล้องถอยหลังก็โอเคแล้วครับ แต่มี blind spot ใช่ไหมครับ
ใช่มี blind spot ให้ใช่
โอเคมีแค่นี้ก็เรียกว่าเจ๋งแล้วครับมี blind spot ให้ โอเคครับ ได้ไปถ้างั้น
เดี๋ยวลองเริ่มขับขี่กันเลย
ก็ปกติโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวไปกันอันนี้
ได้
regen เป็นสูงสุดไหมพี่อยากปรับลองเป็นสูงสุดเพราะจะได้ดู
regen อ๋อ
ปรับให้เป็นสูงสุดด้วย
เอาเป็นสูงครับ
ใช่ครับปกติพี่ได้ใช้ใน MG 2คันเพราะว่ามันจะได้รู้ว่า เวลาปล่อยแล้วมันกระชากไหมแล้วก็ G4 แต่ EP อันนี้ข้างหน้านี่เป็นนี่ ambient ป่ะ
ambient ครับแต่ตัวนี้จะไม่มี
ambient ไหมเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้เป็นแค่ไหลเฉยนะ
ใช่ครับจะเป็น
ต้องเป็นรุ่น Max เท่านั้นนะครับ ambient ละ
ตัว Max ใช่ ครับ
จริงๆก็ไม่ได้ ต้องการขนาดนั้นนะ ข้างในทุกอย่างมันเหมือนกันหมดไม่มี
เหมือนกันหมดใช่
wireless charger เองถูกไหมครับ
ไว้ใช่ครับ
วัสดุก็เหมือนกัน
วัสดุคล้ายๆกันหมดเลย
ใช่พี่ไปดูมาแล้วก็เหมือนกันถูกไหมครับโอเค อันนี้เปิด regen สูงสุดไว้แล้วนะโอเคครับ
ใช่
เป็นโหมดขับนุ่มสบายก็คือโหมด normal ธรรมดานะ normal ธรรมดาว่า แต่ชอบ Geely ที่พวงมาลัยมันนะพี่เคย ยังไม่ได้ test drive EX5 นะครับพี่แล้วแต่ว่า
ค่อนข้างคล่อง
ถือว่าพวงมาลัยมัน เจ๋งดีกระชับมาก โอเคครับ ลองดูกัน ให้ไปตรงไหนเอ่ย
เดี๋ยวผ่านแยกไฟแดงมาเลยครับ
ความโยนความดู
ใช่ จะมีสะพานเดี๋ยวลองลงสะพานได้ใช่
โอเค ครับ แต่ว่า vision ดีนะหมายถึงว่า มันเห็นโล่ง
ใช่ครับอย่าง
เลยครับเออนี่ชอบคล้ายๆ MG4
ทางจะมองได้แบบว่า
แล้วมันลากแบบนี้นะ
ใช่
MG4 ก็เห็น ยาวไปเลย ครับ เดี๋ยวลองสะพานหน่อยดูลองช่วงล่าง multi-link หน่อยว่ามัน อันนี้เป็น 5 link ป่ะหรือ รถเล็กก็น่าจะสัก 4 4 link ใช่ไหมครับ MG4 มันจะ
สี่ครับสี่ใช่
5 link นะนี่ 4 link โอเค ก็ ใช้ได้อยู่นะ ข้างในแค่ไม่มี wireless charge อันนี้คือเมื่อกี้ถ้า auto brake hold คือพี่แค่เหยียบค้างไว้
อ่า
แล้วมันจะเบรกโฮไหม
ก็คือเราปล่อยเบรกได้เลยรถก็จะไม่ไหลครับแล้วก็เราจะออกตัวแค่เติมคันเร่งอย่างเดียว
อ๋อคันไอ้รุ่นนี้ก็คือหมายความว่าคำว่า auto brake hold ก็คืออยู่ ในของมันอยู่แล้วมันเบรกอัตโนมัติอยู่แล้วถูกไหมครับถ้าเราเปิด
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่ที่เรา เปิดไว้ก่อนใช่
ก็คือปล่อยได้เลย
ใช่
อ๋อโอเคครับ นี่ก็ง่ายดีนะ MG4 ต้องเหยียบเบรกให้สุด จนมันขึ้นสีเขียวตัว A
อ่า
นะครับแต่ถ้า MGB พี่ต้องกด เดี๋ยวลองปรับช่วงล่างหน่อย ขอให้แฟนพี่เขาสัมผัสนิดหน่อย เทียบกับ MG4 แล้ว โอเคนะก็ใกล้เคียงนะ feeling ก็ใกล้เคียง MG4 อยู่นะ
ใช่
อาจจะมีกระเด้งนิดนึงที่โช้ค ช่วงล่าง เทียบกับรถเล็กด้วยครับ
รถเล็กด้วยนะ
ดอลฟินนี่คงไม่ไหวดอลฟินนี่ โยนกระจายแล้ว เดี๋ยวพี่ ไป
อ่ะเดี๋ยว
อยู่แล้วกันนะ
มันจะอยู่นะ
อยู่แล้วกันนะ
ลองสะพานใหญ่
อ้าวนะครับ ก็ใช้ได้ พี่ไปดูสเปคแล้วก็ไปดูรถมาเมื่อวานเนี่ย ทึ่งมากว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ครับ
ว่ามันจะ
รถประมาณนี้ราคาเท่านี้
อืม
แล้วแบบได้อย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยใช่
ให้ระบบ มาแบบเท่ารถ ขนาดกลาง MG4 แต่อันนี้เราให้เป็นล้อแค่ขอบ 15 ใช่ไหมครับไม่ใช่แม็ก
ใช่ใช่ ไม่ใช่
เป็นกระทะแล้วก็ฝาครอบแต่ว่ามันก็ โอเคนะมันก็ขอบ แต่จะให้ไปเปลี่ยนเป็น 16 ก็เปลี่ยนได้นะถ้าจะเปลี่ยนเป็นของรุ่น Max ก็ได้
ใช่
นะครับ ก็น่ารักน่ารัก ก็รูปขับ โอเคนะ โอเคลองสัมผัส
ในรถเล็กเนี่ยก็สับสับได้ก็สับเลย
โอเค ใช่ถ้าไม่งั้นมันจะโยนหนักนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
โอเคพี่อยู่แล้วกันนะ
อยู่เทิร์นหน้าเลย
แล้วกันนะ ได้ regen อาจจะ ตื้นๆกว่าพวก MG จะถ้าตั้งไว้สูงนี่จะ
ใช่ครับ
ปล่อยปั๊บหัวทิ่มเลย
<laughs> ดึงแบบดึง
แต่ว่าอันนี้ก็ smooth ดีนะ
ใช่
ก็จะ smooth หน่อยสำหรับคนที่ เพิ่งขับรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ครับ
โอ้มันก็ อยู่ที่ว่าจีรี่จะอยู่ยาวนะ
เพราะว่า
<laughs> ธนบุรี
เขาก็ธนบุรีนำเข้ามาด้วยครับใช่
ใช่ไหมถ้าธนบุรีมันก็ มั่นใจได้
ใช่
แต่จีนจีรี่เองเนี่ยเป็นแบรนด์ top top ของเขา
ของจีนเลยใช่ครับ
ของจีนเนี่ยครับที่เขา
ติด top อันดับ
top top ไม่ใช่แบบเนต้าซึ่งเป็นแค่สตาร์ทอัพไงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอซอนเนต้ามันบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆโอ เคเดี๋ยวดูวงเลี้ยว ไม่วงเลี้ยวแคบมาก
เรียกแคบมากครับผม
วงเลี้ยวแคบมากอันนี้คือก็ดีเลย
ใช่
วงเลี้ยวแคบอืมครับ
ได้เปรียบเลยใช้ในเมืองคล่องตัวอะไรมากเลย
ใช่ใช่ เออวงเลี้ยวแคบมาก ดีเลยปลอดภัยแล้ว แคบ regen นี้ smooth คือดีสำหรับ สมมติถ้าวัยรุ่นขับลูกพี่ขับเนี่ยนะมันไม่ จะได้ smooth นะครับไฟฟ้าเวลาเขากระชากเหยียบคันเร่ง
อ่าใช่
เดี๋ยวจะให้คนแก่พ่อพี่ขับด้วย ไม่ต้องห่วงนะครับก็น่าจะดีปลอดภัย โอเคลอง ได้อยู่ครับ คือไม่ต้องไปเปลี่ยนโช้คด้วยโช้คอัพก็ไม่ต้องเปลี่ยนคือมันโอเคอยู่แล้ว
อ่าใช่เพราะว่าเอาอยู่นะครับ
เอาอยู่
ใช่
ถ้าไม่ได้ขับซิ่งมากนะ
ใช่
ไม่ได้ ได้ พวงมาลัยก็หนุน ของไม่
ใช่
พวงมาลัยนี่ปรับเป็นโหมดธรรมดาอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่สปอร์ตนะ
อาโม อ่าใช่ครับ
พวงมาลัยธรรมดานะครับ โอเคอย่างนี้นะ
อ่าใช่
ได้เลยครับ อ๋อเขาก็จะมีแจ้งเตือนนะแต่ว่าแค่ไม่เบรก
ใช่มีเซ็นเซอร์ ใช่
ดีแล้วแจ้งเตือนพอ เมืองไทยเนี่ยใช้ไม่ได้จริงๆเบรกให้หัวทิ่มที่ <laughs> ชนกันวินาศสันตโลครับ มันเป็นไปไม่ได้นะเมืองไทยเรา ไม่ได้ ไม่ได้ แต่วงเลี้ยวนี่คือดีมากนี่คือทึ่งจริงๆ
เลี้ยวดีมาก
<laughs> จะแคบกว่า MG4 อีก
แคบกว่าครับ
แคบไปครับด้วย
คล่องตัวมาก
แคบมากดีครับ ไป test drive มาเรียบร้อยนะครับ ก็รอบใหญ่ๆของถนนนิมิตใหม่เลย ขึ้นลงสะพานหลายจุดก็ช่วงล่างเนี่ยน้องๆ MG4 เลย เชื่อแล้วว่าเป็น multi-link จริงๆนะครับ ในรถ ไซส์นี้ราคานี้ อันนี้ทึ่ง แล้วก็อีกอันนี้ชอบมากคือวงเลี้ยว วงเลี้ยวเขาแคบมากนะครับ อันนี้คือทึ่งมากๆ แล้วก็การ control การ handling พวงมาลัยดีมาก คืออันนี้ประทับใจเลยนะครับ ใครที่สนใจอยู่เนี่ยต้องมาลองนะครับ นี่คือลองจนผมโดนตกละ คิดว่าเหมาะปลอดภัยนะครับ หลายๆอย่างเลย โอ้โห คือแบบเทียบเท่ากับ MG4 ลดราคา 5-6 แสน ซึ่งตอนผมซื้อ MG4 นี่คือ 9 แสนนะครับ ก็โอเค เยี่ยม เดี๋ยว ไปดูกันอีกทีนึง คิดดูว่า น่าจะต้องจองแล้วหรือไหมนะครับ วันนี้กลับมาบ้านเรียบร้อยนะครับ ออกมาจากศูนย์ Geely มีนบุรีถนนนิมิตรใหม่เรียบร้อยแล้วก็หลังจาก test drive ทุกอย่างประทับใจนะครับ ด้วย ราคาเท่านี้นะครับ 399990 นะครับ ก็ผมก็ คันที่ test drive เป็นรุ่น Pro ในสเปคที่คิดว่าอยากจะได้มาใช้เป็นคันเล็กๆที่บ้านนะครับ แทนนี่เจ้าน้อง Honda City ซึ่งเป็นรถน้ำมันคันสุดท้ายของบ้านนะครับ ก็คิดว่าเหมาะสมนะครับ ตัดอะไรไม่จำเป็นออก ADAS จริงๆก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้ว ADAS นี่คือ คนที่ใช้ EV มานาน2-3 ปีเนี่ยจะรู้ดีว่าอันตรายมากนะครับที่ใช้กับบ้านเราต้องปิดหมด ก็เลยคิดว่ารุ่น Pro ของ Geely EX2 เนี่ยพอเพียงมากๆนะครับสำหรับที่จะเป็นคัน Compact City EV ให้ลูกสาวได้ใช้เวลาเขากลับมาจากเมืองนอกนะครับ หรือให้คุณพ่อผมนะครับ ซึ่งก็เป็นคุณปู่วัย 80 กว่าละ ยังอยากจะขับรถอยู่ ก็เลยคิดว่า คันนี้ปลอดภัยนะครับ หลังจากที่ลองขับแล้ว smooth นะครับ การใช้ regen การ handling พวงมาลัยต่างๆ วงเลี้ยวแคบ ทุกอย่างดีหนึบช่วงล่างใกล้เคียงกับ MG4 นั่นก็เลยตัดสินใจโดน ตกแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจจองไปเรียบร้อยนะครับจองเป็นสีเบจข้างในสีเทานะครับ สีเบจข้างในสีเทา ก็เป็นรุ่น Pro นี่แหละครับ พอแล้วรุ่น Max นี่จ่ายเพิ่มไปก็ ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นซื้ออะไรก็ไม่รู้ในอากาศ สุดท้ายต้องปิดเพื่อความปลอดภัยของตัวเองก็ มาติดตามกันต่อนะครับว่าใช้เวลานานขนาดไหนแต่ไม่ได้รีบอยู่แล้วนะครับ ก็จะต้องไงก็ต้องมาเปลี่ยนกับเจ้า Honda City คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูความคืบหน้านะครับ ว่าศูนย์ MR ไม่ใช่ Geely มีนบุรีเนี่ยที่ถนนนิมิตรใหม่เนี่ยเขาจะ service ดีไหมการติดตามนะครับให้กับลูกค้านะครับที่จองรถดีไหมอะไรยังไง ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้บ๊ายบายเท่านี้นะครับ โอเคบ๊ายบายครับ